มีภาษิตว่าเสียอะไรก็เสียได้ แต่เสียหน้าเสียไม่ได้ วันนี้ในโลกที่ วัตถุกำลังเจริญขึ้นทุกวัน คนเราก็ ต้องมีทุกอย่าง เราจะมักจะได้ยินคำพูดที่ยอดฮิต หรือว่าเป็นคำพูดที่คุ้นหูมากก็คือว่าของมันต้องมี ไม่มีมันไม่ได้ ไม่มีแล้วมันรู้สึกมันเสียหน้า ไม่มีแล้วมันก็รู้สึก ด้อยค่า คำว่าหน้าเนี่ยก็หมายถึงหน้าตาของเราเนี่ย เราต้องทำทุกอย่างให้หน้าตาของเราออกมาดีเพื่อให้คนอื่นประทับใจ พอผู้อื่นประทับใจเราก็จะได้คำชมได้คำสรรเสริญ แต่ถ้าผู้อื่นไม่ประทับใจ ก็อาจจะเป็นคำด่าคำนินทาคำดูถูกคำเหยียดหยามมาแทน เพราะฉะนั้น เราถูกปลูกฝังให้มีความคิดความเชื่อความเห็นว่า เราต้องมีสิ่งนั้นเราต้องมีสิ่งนี้ เราต้องได้สิ่งนั้นเราต้องได้สิ่งนี้เราต้องประสบความสำเร็จอย่างนั้นประสบความสำเร็จอย่างนี้มันถึงจะทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกมีค่ารู้สึกพอใจ แล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยรักเราได้ ทำให้คนอื่นชอบเราได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ เราทำไม่ได้ เราทำไม่ได้ตามข้อจำกัดที่เราตั้งไว้หรือผลลัพธ์มันไม่เป็นไปตามข้อจำกัดที่เราตั้งไว้เนี่ย มันก็จะทำให้เรานั้นเกิดความรู้สึกดูถูกตัวเองเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เกิดความรู้สึกไม่ดีกลัวว่าคนอื่นจะไม่ชื่นชมกลัวจะไม่มีชื่อเสียงกลัวคนอื่นจะไม่ยอมรับ กลัวจะเป็นที่นินทา แต่ถ้าเมื่อไหร่ผลลัพธ์มันเกินข้อจำกัดที่เราตั้งไว้หรือมันตรงตามเป้าตามข้อจำกัดที่เราตั้งไว้เนี่ย มันก็ทำให้เรานั้น รู้สึกได้หน้าได้ตา ฉะนั้น สังคมเราทุกวันนี้เนี่ยหล่อหลอมให้ เราเป็นแบบนี้ ก็คือให้มีค่านิยมแบบนี้ ค่านิยมที่จะต้อง มีแบบคนอื่นถึงจะ เรียกว่าดี ถ้าไม่มีแบบนี้เรียกว่าไม่ดี มีแบบนี้ถึงจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่เราก็ไม่ได้มองว่าความสำเร็จเนี่ยมันก็มี หลายแง่หลายมุมมันไม่ใช่เฉพาะความสำเร็จที่ออกมาเป็นรูปธรรมเพียงอย่างเดียวทางจิตวิทยาเขาเรียกว่า พฤติกรรมแห่ทำตามกัน เป็นพฤติกรรมที่แห่ทำตามกัน อย่างเช่น เราเห็นเพื่อนบ้านของเรา ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนที่ดังๆราคาแพงๆ เราก็รู้สึกว่า เราก็ต้องส่งลูกไปเรียนโรงเรียนดังๆราคาแพงๆบ้างเพื่อ รักษาศักดิ์ศรีตัวเองรักษาหน้าตัวเองกลัวตัวเองจะเสียหน้าอย่างนี้มีมากมายที่เราเห็นได้ทั่วไป เราเห็นได้ทั่วไป เพราะฉะนั้น สังคมที่โดนหล่อหลอม มาแบบนี้ ทำให้เรานั้นมีความทุกข์มาก ความทุกข์ที่เกิดจากการที่เราไปยึดมั่น ในความคิดความเห็นของเขา ยึดมั่นความคิดความเห็นของผู้อื่น ว่าความคิดความเห็นของผู้อื่นนั้นเนี่ยมันจะต้องมา เป็นเรา เราไปยึดว่าเราต้องทำอย่างนั้น ต้องทำให้ได้แบบนั้น มันถึงจะดี เราถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จ เราไปยึดว่าสิ่งนั้นมันจะต้องเป็นเรา พอมันไม่ได้ตามที่เราคิด เราก็จึงทุกข์ อันนี้คือ ต้นเหตุ แห่งความทุกข์เลยก็คือการที่เรานั้นยึดมั่นไปด้วยความอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้น อยากจะให้มันเป็นอย่างนี้ นี่ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สมุทัยเหตุแห่งความทุกข์ มันมีความอยากเข้าไปบงการอยู่ อยากที่จะทำให้ได้เหมือนคนอื่น แต่ถ้ามันไม่ได้เราก็เกิดความทุกข์ มันไม่ได้ดั่งอยาก อยากจะเป็นเหมือนเขา แต่มันไม่ได้ มันไม่เป็น เราก็เกิดความทุกข์ เพราะฉะนั้นความทุกข์เนี่ย ที่ทุกข์ที่สุดเลยนะก็คือทุกข์ด้านทางใจ ถ้าเราสามารถปลดเปลื้องความอยาก ตรงนี้ออกไปได้ ปลดเปลื้องความยึดมั่นตรงนี้ออกไปได้ จิตใจของเราก็จะสงบมากขึ้น เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยเราต้องมีหลักให้ชัดเจน เราต้องรู้ว่า ความสุข จริงๆนั้นมันอยู่ที่ไหน เราต้องรู้ว่าสิ่งที่ ให้คุณค่ากับเราจริงๆมันคืออะไร ถ้าเรายังไม่รู้ว่าคุณค่าของเรามันคืออะไร สิ่งที่ให้คุณค่า กับเรามันคืออะไร เราก็ต้องไปยึดตามแบบของคนอื่น ไปยึดสิ่งที่คนอื่นเขาเรียกว่าดี แล้วอย่างนี้เราจะมีความสุขได้อย่างไร ก็ฝากเอาไว้เป็นข้อคิดขอเจริญพร